ปัจจุบันนะฮะ มีการศึกษาพระคัมภีร์เพื่อที่จะให้เราเข้าใจว่าพระคัมภีร์นั้นบอกอะไรกับเราเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ว่าการศึกษาพระคัมภีร์นั้นก็ต้องมีแนวทางถูกต้องไหมเราไม่สามารถ ที่จะ ศึกษาพระคัมภีร์ตามความเข้าใจของเราแล้วคิดว่า นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องได้อันที่จริงนะครับ ตามธรรมชาติของมนุษย์เองนั้นไม่มีใครสามารถเข้าใจพระคัมภีร์ได้อย่างถูกต้องนะครับ ดังนั้นวันนี้ จะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งนะครับที่ ทำให้ ผมรู้สึกสนใจที่จะแบ่งปันกับทุกคนในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะฮะพระคัมภีร์นั้นต้องอาศัยการเข้าใจแล้วก็การเรียนรู้นะครับซึ่งประเด็นหนึ่งที่ผมไปเจอมา ไม่นานมานี้นะครับ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับได้มีสาวกกลุ่มหนึ่งของพระเจ้าหรือก็คือคริสเตียนนั่นแหละ ที่ พวกเขาน่ะเชื่อว่าพระธรรมมาระโกนะครับข้อ ข้อหนึ่งนะครับผมสามารถอนุญาตให้พวกเขานั้น ทำอันตรายหรือว่าทำสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงได้โดยที่ไม่คำนึงถึงเอ่อเรียกว่าผลกระทบที่จะตามมานะครับ อยู่ในพระธรรมมาระโกนะครับบทที่สิบหกข้อที่สิบแปดที่บอกว่าเขาจะจับงูด้วยมือเปล่าและเมื่อดื่มพิษร้ายเขาจะไม่เป็นอันตรายเลย นะครับซึ่งบรรดาสาวกบางคนนะครับบรรดาคริสเตียนหลายๆคนก็เชื่อว่า ตามตามตามบริบทของพระธรรมมาระโกบทที่สิบหกแล้วเนี่ยพวกเขาบอกว่า พวกเขาสามารถจะจับงูได้นะครับเพราะว่าเพียงแค่พวกเขานั้น มีพระมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับอยู่กับพวกเขา นะครับพวกเขาสามารถที่จะต่อต้านพิษร้ายนะครับเมื่อดื่มพิษร้ายเขาจะไม่เป็นอันตรายแต่ว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่คือสิ่งที่พระคัมภีร์พยายามจะบอกกับเราในเรื่องของ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่มันเกินธรรมชาติพวกนี้นะครับ คิดว่าเราจะจับงู นะครับด้วยมือเปล่าได้ไหมตามธรรมชาติจริงๆนะฮะ ทีนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรของเรานะครับ ได้มีความเข้าใจ แบบผิดๆนะครับมากมายเกี่ยวกับ ตัวพระคัมภีร์หรือว่าตัวพระวจนะของพระเจ้านะครับ ซึ่งในวันนี้เองนะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันเรียกว่าเป็นแนวทางบางอย่างนะครับที่เราสามารถจะนำไปใช้เพื่อที่จะเข้าใจถึงพระบัญญัติของพระเจ้าได้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจกันก่อนว่าอะไรคือ ตัวตนจริงๆของพระคัมภีร์ นะฮะพระคัมภีร์เองแน่นอนเป็นพระวจนะของพระเจ้า แต่ว่าจริงๆแล้วพระคัมภีร์นั้นเราสามารถอ่านแล้วคิดว่า เราสามารถทำตามสิ่งที่พระคัมภีร์บอกได้เลยแบบนั้นหรือเปล่า นะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อน นะครับว่าพระคัมภีร์นั้นไม่ใช่คู่มือแน่นอนนะครับว่าพระคัมภีร์เนี่ยเป็นแสงสว่างในทางเดินของเราแต่ว่าในการที่จะเข้าใจแสงสว่างที่พระเจ้ามอบให้นั้นก็ต้องอาศัยทั้งพระวิญญาณบริสุทธิ์การนำทาง รวมทั้งอาศัยพระปัญญาที่พระเจ้าจะเป็นผู้ให้กับเราด้วยนะครับ พระคัมภีร์นะครับอาศัยการตีความเป็นหลักนะครับผมมีเรื่องราวมากมายที่ถูกเขียนขึ้นในพระคัมภีร์แต่ละเล่มแต่ละเล่มนั้นก็มีแนวทางการเขียนที่แตกต่างกันไป เรามีทั้งการเขียนในเชิงของ เอ่อคำพยานหรือคำบอกเล่าอย่างเช่นในพระธรรมปฐมกาลนะครับรวมทั้งพระธรรมอีกมากมายนะฮะพระคัมภีร์ใหม่นะครับเกือบทั้งเล่มก็ถูกเขียนเป็นเหมือนกับสักขีพยานนะครับเรามีกลอนหรือว่าเพลงนะครับ ทั้งในสดุดีเอ่ยนะครับเอ่อเพลงของโซโลมอนเอ่ยนะครับ หรือเรา หรือพระคัมภีร์เองนะครับก็ยังมีสุภาษิตที่ต้องอาศัยการแปลการตีความเหมือนอย่างเช่นพระธรรมสุภาษิตเป็นต้นนะครับ ดังนั้นพระคัมภีร์นะครับมีแนวทางหลากหลายนะครับแต่มีความจริงเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่ถูกเขียนในนั้นนะครับ ดังนั้นการที่จะเข้าใจความจริงตรงนั้นได้เราจึงต้องอาศัยการเรียนรู้และก็ความเข้าใจ นะครับ แล้วเราจะเข้าใจได้ยังไงเราก็ต้องเข้าใจโดยการที่ เราต้องมาหาเหตุผลกับมันเราต้องมาเรียนรู้เหตุผลที่ซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์ นะครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่หนึ่งข้อที่สิบแปด ในพระธรรมอิสยาห์นะครับผมบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดพระเจ้าก็บอกว่า ให้พวกเรานั้นมาหารือซึ่งกันและกันซึ่งการหารือก็คืออะไรก็คือการปรึกษาการทำความเข้าใจระหว่างบุคคลนะฮะ ผู้ที่มีความรู้ต่างๆมาปรึกษาหารือกันเพื่อทำความเข้าใจใน สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั่นคือความหมายของหารือนะครับในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า reason นะครับ reason ที่แปลว่าให้เหตุผล ดังนั้นพระเจ้านั้นสนับสนุนให้คนของพระองค์นั้นใช้เหตุผล แล้วก็ นำเรื่องที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้วนั้นเอาไปคุยกับผู้อื่นเพื่อที่จะให้ความจริงนั้นมันกระจ่างขึ้นเพื่อที่จะให้ความรู้ของเรานั้นได้รับการขยายโดยอาศัยมุมมองของคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับการที่จะเข้าใจพระคัมภีร์ได้นั้นต้องอาศัยเหตุผลต้องอาศัยการปรึกษาหารือซึ่งกันและกันและต้องอาศัย การ การเรียนรู้พระคัมภีร์นะครับไม่ใช่เพียงแต่ตัวเองแต่จากผู้อื่นอีกด้วยนะฮะทีนี้พระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งนะครับที่สนับสนุนให้คนของพระเจ้านั้นอาศัยเหตุผลแล้วก็อาศัยความหมั่นเพียรในการเรียนรู้พระคัมภีร์ก็คือพระธรรมสองทิโมธีบทที่สองนะครับอยู่ใน ข้อที่สิบห้า ที่บอกว่าจงพยายามอย่างดีนะครับจงพยายามอย่างดีและใช้ถ้อยคำแห่งความจริงอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งจากพระวจนะตรงนี้เนี่ยนะครับผมการที่เราจะใช้ถ้อยคำแห่งความจริงอย่างถูกต้องนะครับจึงต้องอาศัยความพยายามอย่างดีและแน่นอนว่า ความพยายามอย่างดีนั้นก็ต้องอาศัยเหตุผลนะครับเหตุผลดังนั้นเอง พระวจนะนะครับหลายๆข้อ จึงมีเหตุผลหรือที่ภาษาไทยบางคำเราเรียกว่าบริบทอยู่ในนั้นนั่นเอง นะครับและในการที่จะตีความพระคัมภีร์ ข้อใดข้อหนึ่งได้เราก็ต้องมาดูบริบท ทั้งในส่วนของบริบทในเชิงตรรกะเหตุผลนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า logical context นะครับบริบทในเชิงตรรกะเหตุผลหรือแม้แต่ในบริบทของเชิงวัฒนธรรมอีกด้วยนะฮะ ดังนั้น นี่คือการทำงานร่วมกันระหว่างเหตุผลและความเชื่อ คนมากมายนะครับมักจะคิดว่า เมื่อเรามีความเชื่อคือการที่เราโยนเหตุผลทิ้งไป นะครับ แต่พระเจ้านะครับได้บอกกับเราตรงกันข้ามนะครับตามที่บอกไปในอิสยาห์นะครับผมบทที่หนึ่ง ที่บอกกับเราว่าให้เรามาหาเหตุผลซึ่งกันและกันมาหารือซึ่งกันและกันนั่นก็คือการที่ เรานั้นเอาความเชื่อของเรา นำไปสู่เหตุผลของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ ลองมาดูพระคัมภีร์บางข้อที่ถูกเข้าใจผิดนะครับโดยที่คนของพระเจ้ามองข้ามบริบท นะครับ แล้วก็เหตุผลไปตัวอย่างเช่นในพระธรรมมัทธิวนะครับในพระธรรมมัทธิวที่พระเยซูบอกว่า อย่าได้ต่อต้านคนที่กระทำชั่วแก่ท่านถ้าเกิดผู้ใดตบหน้าท่านจงยื่นแก้มอีกข้างให้เขาตบ นะครับผมอาจจะแปลตามคำพูดของผมนะครับผมอาจจะไม่ได้แปลตามพระคัมภีร์จริงๆแต่นั่นคือสิ่งที่พระเยซูบอกก็คือถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ตบแก้มขวาของท่านก็จงยื่นแก้มซ้าย อีกข้างหนึ่งให้เขาตบนะครับแต่นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าหรือพระเยซูทรงทรงสนับสนุนจริงหรือเปล่าพระเยซูทรงสนับสนุนให้อาสมมุติว่า ครอบครัวนะครับ ไม่ใช่ครอบครัว อย่างเช่นคู่สมรสแบบนี้ ว่าภรรยาจะต้องยอมสามีตลอดเวลาเลยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาจะทำร้ายก็ต้องยอมให้เขาทำร้ายตลอดเวลาเลยหรือเปล่า หรือว่า ถ้าเกิด อย่างตำรวจแบบนี้นะครับ จะต้องยอมปล่อยตัว ฆาตกรไปเพียงเพราะว่าพระเจ้าบอกแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้คือบริบทของประโยคที่พระเยซูบอกว่าอย่าต่อต้านคนชั่วร้ายนะครับแน่นอนว่าไม่นะฮะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูทรงสอนแก่บรรดาสาวกเลยนะครับแต่อะไรคือบริบท ที่พระเยซูทรงตรัสแบบนั้นในประโยคแบบนั้นว่าจงอย่าต่อต้าน คนที่กระทำความชั่ว เราก็ต้องมาดูว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพระเยซูทรงสอนอะไรอยู่ ก่อนหน้านั้นนะครับผมพระเยซูได้มีการพูดถึง วัฒนธรรมในพระคัมภีร์เก่านะครับผมที่ บอกกับเราว่าถ้าเกิดมีใครมาทำไม่ดีกับเราเราก็ต้อง ตอบโต้คนนั้นกลับไป ในทางเดียวกันนะครับผมหรือในพระคัมภีร์ก็จะใช้คำว่าตาต่อตาหรือฟันต่อฟันนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็คือการที่ถ้าเกิดเขามาทำ สิ่งที่เลวร้ายกับเราเขามาทำร้ายเราเราก็สามารถจะ ทำร้ายคนคนนั้นกลับไปได้แต่ พระเยซูบอกกับเราว่าอะไรพระเยซูบอกกับเราว่า จงรักศัตรูของท่านนะฮะพระเยซูบอกกับเราว่าถ้าเกิดมีคนมาทำร้ายก็ให้อภัยคนคนนั้น นั่นคือบริบทของ พระวจนะส่วนนั้นของพระเยซูที่พระองค์ทรงตรัสออกมานะครับและการใช้ประโยคที่บอกว่าถ้าเกิดมีคนมาตบแก้มท่านหนึ่งข้างก็จงยื่นอีกข้างหนึ่งให้จึงเป็นการสนับสนุนบริบท ของตาต่อตาฟันต่อฟันที่พระองค์ทรงตรัสไปก่อนหน้านั้นนั่นเองแต่ไม่ใช่ ว่าพระองค์สนับสนุนให้เรานั้นยื่นแก้มเราอีกข้างหนึ่งให้ศัตรูของเราตบ นะครับ ความเข้าใจแบบนั้นเป็นความเข้าใจที่ตรงที่เรียกว่า ขาดการ ดูที่บริบทนะครับคือคนผู้นั้นไม่ได้ดูที่บริบทของพระคัมภีร์อย่างชัดแจ้งดีพอนะครับ หรือแม้แต่ในบริบททางวัฒนธรรมเองนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดผู้หนึ่งนะครับถูกตบแล้วยื่นแก้มอีกข้างหนึ่งให้กับผู้ที่ตบตบอีกทีนะฮะถือเป็นการแสดงออกซึ่งเอ่อเรียกว่าการเย้ยหยันหรือว่า การเสียดสีนั่นเองนะครับผม ดังนั้นจากพระคัมภีร์ในส่วนนี้นะครับผมจากมัทธิวในเรื่องของแก้มซ้ายแก้มขวาถูกตบเนี่ยนะฮะมันจึงมีบริบทของมันที่สอดแทรกอยู่ในนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริบททางตรรกะเหตุผลนะครับ สิ่งที่พระเยซูตรัสไปก่อนหน้านั้นหรือว่าจะเป็นในบริบทของเชิงวัฒนธรรมนะครับ คนตีความการยื่นแก้มอีกข้างว่ายังไงนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะครับผมนี่คือตัวอย่างของการตีความพระคัมภีร์ที่ถูกต้องนะครับผมคือเราต้องมาดูบริบทที่อยู่รอบข้างนะครับมีพระวจนะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น ไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เจเรมายานะครับผมพระธรรมเยเรมีนะครับพระธรรมเยเรมีที่บอกกับเราว่าพระเจ้าทรงรู้แผนงานของพระองค์เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผม ที่ มีความเข้าใจผิด คลาดเคลื่อนมากมายเกี่ยวกับพระคัมภีร์นะครับผมข้อข้อนั้นก็ต้องมาดูที่บริบทอีกเหมือนกัน นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ทีนี้นะฮะ กลับมาที่ใจความหลักของเราก็คือการที่มีสาวกบางคนหรือว่าคริสเตียนบางคนนะครับเชื่อว่าพวกเขาสามารถที่จะกระทำการอันตรายใดๆก็ได้โดยความเชื่อของพวกเขาแล้วพวกเขาจะไม่ได้รับอันตรายกับพวกเขาสามารถจับงูขึ้นมาแล้วก็ บางประเทศนะครับที่อ่านมาก็คือพวกเขาจับงูขึ้นมาระหว่างการนมัสการพระเจ้ากันเลยแล้วก็ สรรเสริญพระเจ้านะครับคิดว่าพวกเขาจะไม่ถูกงูกัดนะครับแต่ Seventh Day Adventist นะครับผมคิดยังไงเกี่ยวกับ วัฒนธรรมตรงนั้นนะฮะ ก็เช่นเดียวกันนะครับผมการที่เราจะ ปฏิเสธ ผลลัพธ์ร้ายแรงหรือผลลัพธ์ที่เป็นอันตรายที่จะตามมาเพียงเพียงแค่เราคิดว่าเรามีความเชื่อ นั่นคือการที่เราอวดอ้างตัวเองหรือเปล่าว่าฉันมีความเชื่อเป็นอย่างมากถึงขนาดที่สามารถจับงูขึ้นมาได้แล้วพระเจ้าจะปกป้องฉัน นะครับ นั่นคือ การที่เรายกตัวเองขึ้น หรือในในภาษาของพระคัมภีร์ก็คือ ความอวดโอ้ตนเองนะครับหรือก็คือ pride นะครับผม pride ทีนี้ นะฮะ pride เนี่ยหรือก็คือการยกตัวเองเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาจากสาวกของพระองค์พระองค์ปรารถนาให้คนของพระองค์นั้นเนี่ยรู้จักที่จะเรียนรู้รู้จักที่จะดูที่สถานการณ์รู้จักที่จะดูที่ช่วงเวลาแล้วก็ ปัจจัยหลายๆอย่างในการที่จะพัฒนาความเชื่อของพวกเขาเองนะฮะดังนั้นในการที่คนคนหนึ่งจับงูขึ้นมานมัสการพระเจ้าแล้วคิดว่าตัวเองจะไม่ถูกกัดเนี่ย จึงเป็น ตัวอย่างชิ้นดีของการที่พวกเขาปฏิเสธที่จะเรียนรู้ปฏิเสธที่จะดูที่สถานการณ์และปฏิเสธที่จะดูที่ ปัจจัยนะครับงูนั้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะไปทำกับมันเล่นๆได้นะฮะ มันเป็นสัตว์ที่มีอันตรายนั่นคือปัจจัยนั่นคือเหตุผลนะครับ ซึ่งพระเจ้าปรารถนาให้คนของพระองค์ดูที่จุดๆนั้นและก็เรียนรู้ว่าควรจะทำอะไรในจุดๆนั้นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับพระเจ้าจึงสนับสนุนให้คนของพระองค์นั้นศึกษาพระคัมภีร์โดยการใช้เหตุผลอย่างถูกต้องนะครับถึงแม้ว่าในบางข้อนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีก็ตามจะเป็นสิ่งที่ยืนยัน ความเชื่อของเราหรือว่าจะเป็นสิ่งที่ บอกกับเราว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ตามนะฮะแต่พระองค์ก็ ทรงให้เรานั้นพิจารณา สิ่งที่เราได้ฟังสิ่งที่เราได้ ถูกสอนมานะครับผมจากพระคัมภีร์นะฮะพระองค์บอกว่าอย่าให้เรานั้นถูกล่อลวงโดยความเรียบง่ายในพระวจนะในความเรียบง่ายในพระคัมภีร์แต่ให้รู้จักที่จะเรียนรู้อย่างมีเหตุผลและ มีปัญญาโดยปัญญานั้นมาจากไหนก็มาจากพระเจ้าและมาจากการนำทางโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง นะครับก็กลับมาที่ตัวพระคัมภีร์ของเราอย่างที่บอกนะฮะ พระคัมภีร์นั้นมีหลายข้อความหลายเนื้อหามากมายนะครับที่อาจจะต้องอาศัยการตีความอาจจะต้องอาศัยการหาเหตุผลหรือแม้แต่กระทั่งการที่เรา เหล่าบรรดาผู้เชื่อนะครับมานั่งมาถกมาหารือมาปรึกษากันว่าข้อความตรงนี้พระวจนะข้อนี้หมายความว่ายังไง นะครับพระองค์ แน่นอนว่าพระองค์นั้นไม่ได้บอกกับเราว่าอย่าไปเชื่อแบบ ตรงๆพระองค์ไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับผมบางข้อเราสามารถเชื่อได้นะครับผมบางข้อเราสามารถเชื่อได้ แต่ในหลายๆข้อนะครับเราก็ต้องมาตีความ ซึ่งกันและกันนะครับผมระหว่างผู้เชื่อซึ่งกันและกันคนนี้รู้แบบนี้คนนี้รู้แบบนั้นคนนี้มีประสบการณ์แบบนี้และคนนี้มีประสบการณ์อีกแบบหนึ่งก็มานั่ง จับเข่าคุยด้วยกันว่าพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ย มันบอกกับเราว่าอะไรนะฮะ เพราะว่าประสบการณ์นะครับประสบการณ์ที่แต่ละคนมี ที่บรรดาสาวกและผู้เชื่อแต่ละคนมีนะครับผม มันหล่อหลอม สิ่งที่พวกเขาจะตีความพระคัมภีร์มันหล่อหลอมความหมายของพระคัมภีร์ในความคิดของพวกเขานะฮะ ดังนั้นเองในการที่เรามานั่งหารือซึ่งกันและกันจึงเป็นการขยายมุมมองขยายเลนส์ ของพระคัมภีร์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ และแน่นอนเลยนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการอธิษฐานขอการทรงนำ นะฮะการอธิษฐานขอการทรงนำและปัญญาจากพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่เราจะเข้าใจพระวจนะตรงนั้นจริงๆนะฮะ เพราะ มีหลายส่วนนะฮะมีหลายส่วนในพระคัมภีร์ที่ อย่างที่พระคัมภีร์บอกเองนะครับว่าความลับมากมายก็เป็นของพระเจ้า มีเรื่องที่ยังไม่รู้อีกมากมายนะฮะและคิดว่าคงจะไม่ได้ถูกรู้อีกเยอะนะฮะอีกนาน เพราะเรื่องเหล่านั้นเป็นพระวจนะเป็นความเข้าใจและเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องพวกนั้นมากมายนะครับพระองค์ก็ยังบอกไว้นะครับผมโมเสสบอกเอาไว้นะฮะ ว่า นอกจากสิ่งที่พระเจ้ารู้อย่างเดียวเนี่ยก็มีสิ่งที่พระองค์ทรงสอนกับคนของพระองค์อีกด้วย นะครับ มีบางเรื่องที่พระองค์ทรงตรัสอย่างเปิดเผยที่ประชาชนของพระองค์สามารถที่จะเรียนรู้ได้ นะครับอยู่ในพระวจนะของพระองค์อยู่ในพระคัมภีร์เล่มนี้แล้วสิ่งเหล่านั้น ก็คือสิ่งที่พวกเราต้องมาเรียนรู้สิ่งที่พวกเราต้องมาหารือสิ่งที่พวกเราจะต้องมาให้เหตุผลในการที่จะทำให้มันกระจ่าง นะครับ ในบางข้อเอง ก็ต้องอาศัยการปรึกษาซึ่งกันและกันนั่นเองนะฮะ และต้องอาศัยการทรงนำในพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างที่ผมได้บอกไป นะครับ ดังนั้นในวันนี้นะฮะ สิ่งที่ ข้อความที่ผมจะมาบอกกับทุกๆท่านก็คือ พระคัมภีร์นะครับเป็นพระวจนะของพระเจ้า ก็จริงนะครับและเป็นแสงสว่างในทางเดินของเราก็จริง แต่ในการที่จะเข้าใจพระคัมภีร์ เราต้องเข้าใจพระคัมภีร์อย่างถูกต้องและ ในการที่จะ ทำตามพระวจนะบางข้อ ก็ต้องอาศัยความเข้าใจบนหลักเหตุผลบนหลักตรรกะบนหลักบริบทที่ถูกต้องอาศัยการตีความ อาศัยการพูดคุยกับเพื่อนทางความเชื่อกับพี่น้องทางความเชื่อด้วยกัน เพื่อที่เราจะเข้าใจพระคัมภีร์ได้อย่างถูกต้องและเพื่อที่เราจะ ไม่กระทำสิ่งใดที่ขัดต่อพระคัมภีร์นั่นเองและนี่ก็คือข้อความของผมในเช้าวันนี้นะฮะก็ขออธิษฐานให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับผมทรงนำทางบรรดาผู้ฟังทุกท่านนะครับและขอให้พระปัญญาของพระเจ้านั้นถูกเทลงมาอย่างพวกท่านทุกๆคน เพื่อที่ผู้ใดก็ตามที่อาจจะศึกษาพระคัมภีร์อยู่หรือว่าอาจจะยังมีข้อสงสัยในพระคัมภีร์ข้อใดข้อหนึ่งอยู่หรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่ ก็ขอให้พระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์มอบปัญญาและการนำทางมาสู่ท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับผม